ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำปรึกษาความรู้ดีๆกับคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะมาพูดถึงโรคโรคหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าโรคกินไม่หยุดนะคะ เราอาจจะเข้าใจว่าอาการที่บางคนชอบเป็นเวลาเจออาหารถูกใจเวลาหิวมากๆ ก็จะกินไม่หยุดไม่สามารถหยุดตัวเองได้ แต่ว่ามันมีโรคนี้อยู่จริง ๆ ค่ะสำหรับโรคกินไม่หยุด ซึ่งโรคนี้จะเป็นอันตรายยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เราจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้เพิ่มมากขึ้นกับผู้เชี่ยวชาญของเราท่านนี้เลยค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์นายแพทย์กานต์ จำรูญโรจน์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์กานต์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โรคกินไม่หยุดนี้มันคืออะไรคะอาจารย์กานต์
ต้องบอกว่ามันเป็นโรค ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการกินนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มโรคหนึ่งทางจิตเวชเนี่ยจะมีโรคที่เป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า eating disorders นะครับหรือก็คือกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับการกินนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
โรคกินไม่หยุดภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่า binge eating disorder นะครับ
อือหือ
ก็จะเป็นโรคกลุ่มหนึ่งในกลุ่มนี้นะครับ
อืม
ทีนี้ก็ต้องเท้าความไปที่ตัวคำครับว่าภาวะที่เรียกว่ากินไม่หยุดเนี่ยหรือที่เรียกว่า binge eating เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะจำเพาะตัวของมันนะครับว่าทำไมมันถึงเรียกว่ากินไม่หยุดนะครับก็โดยคร่าวๆแล้วก็คือมันเป็นลักษณะของตัวพฤติกรรมที่
ค่ะ อือหือ ค่ะ
มีการกินที่มากนะครับ
อืม
เกินกว่าโดยทั่วๆไปอ่ะพูดง่ายๆนะครับนะฮะถ้าเทียบกับคนส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
กินโดยในปริมาณที่มากเกินกว่าคนทั่วๆไปนะครับ
อืม ค่ะ
และในช่วงเวลาที่จำกัดยกตัวอย่างเช่น สมมติใน 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อือหือ
คนทั่วๆไปไม่กินเยอะขนาดเนี้ยใน 2 ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ตอนนี้กินเยอะมากเลยนะครับนะฮะ
อืม อื ม
และก็จะบวกกับอีกอย่างหนึ่งนอกจากปริมาณนะครับก็คือเรื่องของการที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ
ค่ะ อื ม
คือรู้สึกว่ามันคุมไม่ได้อะมันต้องกินต่อไปเรื่อยๆหรืออะไรเงี้ยฮะในปริมาณที่มากนี่ก็จะเป็นลักษณะหลักๆของสิ่งที่เรียกว่า
อืมอืม ค่ะ
binge eating นะครับนะฮะซึ่งมันอยู่ในกลุ่มโรคกลุ่มนี้
อืม นะคะซึ่งเราจะทราบได้ยังไงคะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นโรคกินไม่หยุดแล้วเพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้ากินในระยะเวลา2ชั่วโมงบางคนอาจจะบอกโอ้ยแต่ละช่วงกำลังกินแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ย
นะครับ ครับ
กินเยอะมากหรือว่าบางคนที่เขาแบบเป็นคนชอบกินเจอของชอบก็อาจจะกินไม่หยุดได้ค่ะ
ครับ
ทีนี้อาการแบบไหนถึงเข้าขั้นว่าเป็นโรคแล้วอะค่ะ
ก็กลับมาที่ที่เราเคยคุยกันทุกๆ
อืม
ครั้งนะครับ
ค่ะ
กับการที่จะบอกว่าเป็นโรคในภาวะพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของการที่
อืม
พฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลกับการใช้ชีวิต นะครับ
ค่ะ
ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานใจอย่างมากนะครับก็คือหมายถึงว่าบางทีเจ้าตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีพฤติกรรมแบบนี้หรอกนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้มันืมีพฤติกรรมแบบนี้ออกมานะครับ
อือหือ อยากจะกินอืมค่ะ อ ม ค่ะ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือที่บอกไปแล้วนะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันด้วยนะครับก็คืออาจจะกลายเป็นว่าเอ๊ะต้องคอยหลบหลบซ่อนๆหรือว่ากลายเป็นว่าทำให้มีผลกับเรื่องของการใช้ชีวิตการทำงานอะไรบางอย่างนะครับ
อือหือ อืม ค่ะ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการทำอยู่ต่อเนื่องนะครับไม่ได้เกิดแค่เป็นครั้งเป็นคราวไปนะครับ
อือหือ อืม
เช่นในสักประมาณสัก3เดือนอะไรเงี้ยนะครับก็มีพฤติกรรมแบบนี้ในทุกๆอาทิตย์ทุกๆสัปดาห์อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งหรืออะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเข้าข่ายของตัวการวินิจฉัยกลุ่มโรคกลุ่มนี้
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วมีปัจจัย
ครับ
ที่ทำให้เกิดโรคนี้ไหมคะว่าสาเหตุมาจากอะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
ครับจริงๆนอกจากพูดถึงโรคนี้แล้วเนี่ยอยากหมายรวมถึงโรคอื่นในโรคที่เกี่ยวข้องกับการกินด้วยนะครับ
อือหือ
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินโรคที่ชื่อบูลิเมียนะครับบูลิเมียเนโวซาก็เป็น
ค่ะ อือหือ
โรคกลุ่มหนึ่งนะที่อยู่โรคหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มโรคของพฤติกรรมการกินนะครับ
อืม ค่ะ
หรือตัว anorexia นะครับเนโวซาอันนี้ที่บางคนก็อาจจะเคยได้ยินก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
อือหือ ค่ะ
โรคทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการกินเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุเราก็จะมองเป็นหลายๆปัจจัยร่วมกันนะครับทั้งปัจจัยทางด้านของชีวภาพทางด้านชีววิทยานะครับปัจจัยด้านร่างกาย
อืม ค่ะ อืม
มีปัจจัยทางด้านของจิตใจและปัจจัยทางด้านของสังคมนะครับ
ค่ะ อือหือ
ทางด้านร่างกายเนี่ยก็อาจจะมีตั้งแต่เรื่องของบางทีกรรมพันธุ์ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนะครับที่มีผลกับพฤติกรรมกับโรคเหล่านี้นะครับ
อืม ค่ะ อือหือ
ในเรื่องของสารสื่อประสาทก็มีการศึกษานะครับว่ามีความเกี่ยวข้องนะครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ค่ะ
ทางด้านจิตใจเนี่ยก็พบว่า ในตัวของครอบครัวนะครับของคนที่มีโรคนี้เนี่ยมักจะพบมีลักษณะของความที่บางทีมีการควบคุมค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะใช้มีเรื่องของการที่ใช้อารมณ์นะครับต่อกันและกันหรือว่ามีผู้ป่วยเองหลายๆทีมาพบมีลักษณะของความเป็นเขาเรียกว่าเป็น perfectionist คือมีต้องการความสมบูรณ์แบบอะไรบางอย่างนะครับอันนี้ก็พบว่าเป็นปัจจัยนะครับ
อืม ค่ะ อือหือ อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของทางสังคมนะครับเพราะว่าเขาจะพบว่าโรคเนี่ยพบเยอะในสังคมที่ให้คุณค่าแก่เรื่องรูปร่าง
อืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะสังคมทุนนิยมสังคมพัฒนาแล้วอะไรเงี้ยนะครับที่เรียกว่าพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อือหือ
ที่เขามักจะดูนายแบบนางแบบอะไรเป็นตัวอย่างค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับก็พบว่ามีโรคพวกนี้เยอะ
ค่ะ อือหือ ค่ะซึ่งอันตรายจากการที่เป็นโรคกินไม่หยุดค่ะมันจะส่งผลอะไรกับสุขภาพกายสุขภาพใจของคนคนนั้นบ้างคะ
ครับ อืม อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นสุขภาพกายเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะทำให้มีผลกับทางด้านเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะครับถ้าพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ อืม
หรือว่าอาจจะทำให้มีผลเกี่ยวข้องกับน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
เรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับความอ้วนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะที่เมื่อกี้ผมเท้าความไปถึงโรคอื่นนะครับเช่นเป็นโรคบูลิเมียหรืออะไร
อือหือ อืม ค่ะ อืม
ตรงนั้นก็อาจจะมีผลในเชิงของการที่ถ้าเป็นบูลิเมียเนี่ยถ้าอันนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็จะมีการที่พยายามที่เอาอาหารนั้นออกมา
อ่า อาจจะล้วงคออาเจียนอย่างที่เราเคยได้ยิน
ใช่ครับเป็นการล้วงคอเป็นการใช้ยาถ่ายหรืออะไรเงี้ยครับเพื่อระบายออกมา
อืม ค่ะ
ก็จะมีผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของเนี่ยครับระบบทางเดินที่มันถูกกระทบจากการที่ล้วงเอาออกหรืออะไรเงี้ยได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
หรือถ้าเป็น anorexia ที่มีการจำกัดปริมาณอาหารไปเลยจนผอมไปเลยก็จะมีผลกับร่างกายได้ในลักษณะที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนในทางจิตใจเนี่ยแน่นอนต้องที่บอกไปว่าคนที่มีโรคกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ชอบไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเป็นอย่างนี้นะครับและหลายๆ
อืม อือหือ
ทีก็มีผลกับสุขภาพจิตได้ในเชิงที่มันทำให้คอยเครียด
ค่ะ
คอยรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าบางอย่างอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ส่งผลให้เกิดโรคหลายๆอย่างที่เป็นโรคร่วมได้โรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลหรือไปถึงการใช้สารเสพติดบางอย่างก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม อือหือ ค่ะ อือหือ อืมค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นโรคกินไม่หยุดละวิธีการที่จะรักษาค่ะอาจารย์จะต้องมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ครับ ครับการรักษาของโรคที่เกี่ยวข้องกับการกินเนี่ยต้องบอกว่าหลักๆแล้วจะหนึ่งเลยต้องดูเรื่องของภาวะทางกายก่อนนะครับว่าการกินเนี่ยมีผลอะไรกับ
ค่ะ อือหือ กับค่ะ
สุขภาพร่างกายโรคทางกายไหม
อือหือ อือหือ
นะครับเพื่อที่จะดูตรงนั้นให้ได้รับการช่วยเหลือก่อนนะครับ
อืม
แต่ว่าหลังจากดูเรื่องทางกายแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ช่วยทางสุขภาพจิตหรือทางด้านจิตเวชเองเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการทำจิตบำบัดนะครับ
ค่ะ
ดูซิว่าจะคล้ายๆกับรับมือกับเวลาที่มันมีความต้องการการกินขึ้นมาเนี่ยได้ยังไงนะครับที่จะไม่ไปคอยตอบสนองด้วยการกินโดยพฤติกรรมเหล่านั้นเสมอ
อือหือ อืมค่ะ
หลายๆที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการกินอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความเครียดที่เข้ามา
อืม
เรื่องของนะตอนนั้นมีสิ่งมา กระทบกระตุ้นในใจนะครับแต่ว่าพฤติกรรมการกินเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้รับมือกับความเครียดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็การทำจิตบำบัดก็จะไปดูที่ตรงนั้นด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของการกินอย่างเดียวนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ยา การใช้ยาเนี่ยไม่ได้มียาจำนวนมากที่มีการศึกษาในเรื่องของโรคโรคนี้
ค่ะ
แต่มีอยู่เหมือนกันที่พบว่ามันมีความช่วยเหลืออยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมียาบางตัวที่คุณหมอเขาอาจจะให้
ค่ะ อืมนะคะคือบางคนก็จะมีนะเวลาแบบมีเรื่องสะเทือนใจมีเรื่องที่แบบไม่สบายใจก็จะใช้การกินนี่แหละเหมือนเป็นการแบบช่วยเยียวยาสภาพจิตใจของตัวเองซึ่งอาจจะกลับกลายเป็นโรคนี้ได้นะคะทีนี้หากโรคนี้เนี่ยมันสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะอาจารย์หรือว่ามันเป็นโรคที่จะต้องมาดูแลกันไปตลอดเพราะบางทีเวลาเจอเรื่องมากระตุ้นมันก็อาจจะกลับมาได้อีก
ครับ อืมครับ ครับ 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 ครับครับจริงๆโรคเกี่ยวข้องกับการกินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นโรคที่ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบว่าต้องดูแลระยะยาวนะครับต้องใช้เวลาในการรักษาให้หายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
อืมค่ะ ค่ะ
ความรุนแรงของตัวโรคเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
บางคนความรุนแรงเป็นระดับน้อยบางคนความรุนแรงเป็นระดับมากเนี่ย
อืม
การที่จะใช้เวลาในการรักษานานก็จะแตกต่างกันไปตามความรุนแรงของโรคนะครับแต่ว่าผมพูดในฐานะที่เป็นโรคทางจิตเวชทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับคือโดยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆกับการดูแลโรคทางกายที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับคือ
ค่ะ อืม อืม
หลายๆทีสามารถรักษาให้หายได้ไหมหายได้ครับแต่ว่าต้องมาดูต่อในระยะยาวว่าจะกลับเป็นซ้ำไหม
ค่ะ
ต้องดูแลสุขภาพจิตทั่วไปตามปกติต่อเนื่องไปด้วย
ค่ะแล้วจะมีไหมคะที่อาจเป็นโรคที่กินไม่หยุดแต่พอแบบว่าเหมือนช่วงที่แบบพยายามที่จะห้ามตัวเองกลับกลายว่าเป็นโรคแบบบูลิเมียไปหรือว่าเป็นอะนอร็กเซียไปอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ครับ อืมครับ
อืม
เป็นไปได้ไหมอาจจะมีเป็นไปได้เหมือนกันนะครับนะฮะทีนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
มีการควบคุมมากขึ้นหรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่บางทีเจอได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับว่าช่วงแรกๆเรายังไม่ได้พบว่าอาการเนี่ยไปถึงขั้นที่มันมีการพยายามเอาออกพยายามล้วงคอออกหรือพยายามลดน้ำหนักจนกระทั่งแบบเหมือนกับว่ามันผอมหรือว่าน้ำหนักลดลงมากอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะ ค่ะ
แต่มาพบว่าระยะของโรคเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนเป็นบูลิเมียตั้งแต่แรกแหละแต่ว่าระยะของโรคเพิ่งดำเนินไปถึงของมันอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นได้นะครับ
อืม อ๋อค่ะ อืมนะคะแล้วการใช้จิตบำบัดเนี่ยมันจำเป็นไหมคะว่าอ่ะเราจะต้องแบบมาพบคุณหมอเป็นประจำหรือว่ามันสามารถที่จะเยียวยาด้วยตัวเองก่อนเบื้องต้นได้อะค่ะ
อืมจริงๆเมื่อพบว่ามีการวินิจฉัยโรคนี้แล้วยังไงก็ตามหมอก็แนะนำว่าให้มาพบแพทย์
อืม ค่ะ อือหือ
นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการควบคุมด้วยตัวเองค่อนข้างลำบากนะครับและหลายๆคนจะพบว่าตัวเองพยายามทำอะไรบางอย่างแล้วแหละแต่มันยังทำไม่สำเร็จนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
การพบแพทย์ก็จะได้รับการรักษาตามที่มีการศึกษา รองรับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าช่วยตัวเองเบื้องต้นก่อนได้ไหมได้ครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันเกินความควบคุมแล้วมีการรักษาที่มาพบแพทย์และรักษาได้อยู่
อืมอือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งปัจจัยเสี่ยงของโรคนี้ส่วนหนึ่งที่อาจารย์บอกว่ามันคือสามารถเหมือนส่งต่อทางพันธุกรรมได้อะค่ะหรือว่าถ้าเราทราบว่า ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราเคยเป็นโรคนี้เราก็สามารถมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้อะค่ะ
ครับ ครับต้องบอกว่าเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยมันทำให้ความเสี่ยงมากขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าคนที่มีพ่อแม่เป็นจะต้องเป็นยังไงครับนี่ไม่ใช่โรคติดต่อทางพันธุกรรมอันนี้ต้องบอกให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม
แต่ว่าการที่ มีคุณพ่อคุณแม่เป็นมีคนในครอบครัวเป็นก็อาจจะทำให้ความเสี่ยงมากขึ้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นสังเกตตัวเองด้วยว่าเราเป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ ครับ